หมอปลายทำนายดวงรัฐบาลมองเห็นนายกคนใหม่เป็นชายร่างสูงนักธุรกิจ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะโฉมหน้านายกคนใหม่ หมอปลายมองเห็นผู้ชายผู้นี้เข้ามารับหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายทำนายดวงรัฐบาลมองเห็นนายกคนใหม่เป็นชายร่างสูงนักธุรกิจไม่ใกล้ชิดนักการเมือง หมอปลายเผยกระซิบได้เคยไปออกรายการพูดถึงคำทำนายต่างๆที่เธอมองเห็นจากท่านยมในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องภัยธรรมชาติความวุ่นวายของโลกรวมไปถึงเรื่องของการเมืองดวงของรัฐบาลที่มีความน่าเป็นห่วงในหลายๆเรื่อง ดวงของนายกรัฐมนตรีที่สำคัญหมอปลายมองเห็นหน้านายกคนใหม่แล้ว ดวงรัฐบาลและนายกคนปัจจุบัน หมอปลายบอกว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะอยู่ไม่ครบวาระสี่ปีแต่อาจจะเป็นสามปีครึ่ง และจะไม่เกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองถ้านายกคนปัจจุบันไม่ท้องจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีภายในและจะไม่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี หมอปลายไปให้ความเห็นว่าแต่นอกนั้นยังคงมองว่านายกคนปัจจุบันและยังคงอยู่ในตำแหน่งจนครบสี่ปีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังนายกคนปัจจุบัน หลังจากคุณอุ๊งอิ๊งถ้าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกจะเป็นผู้ชายเป็นคนหนุ่มๆอายุสี่สิบกว่าๆรูปร่างสูงใหญ่จะเป็นนักธุรกิจและไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมืองโดยตรง แต่จะมาจากครอบครัวที่เล่นการเมืองโดยตรงทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมอายุไม่เกินสี่สิบปลาย การขึ้นมาของนายกคนใหม่นี้จะมาจากการเกลี่ยเสียการสมยอมกันและไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอนาคตทางการเมืองหลังจากนายกคนใหม่ในอนาคตจะมาเป็นนายกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลและสถานการณ์ คำทำนายของหมอปลาย ปีงูพิษ ยักษ์ทุจริต รายการได้ถามว่า อาคารสตง.ปลายเห็นใช่ไหม หมอปลายตอบว่า ปลายเห็นภาพอาคารถล่มในกรุงเทพ และด้วยสิ่งที่เห็นคือโครงมันอ่อน เห็นแต่ตึกเดียว เราอนุมานได้เลยว่ามันเกิดจากโครงสร้างหรือเปล่า พิธีกรถามว่า ท่านยมเห็นไหม พอตึกถล่ม ปัญหาที่อยู่ใต้พรมมันจะปรากฏ หมอปลายตอบว่า ท่านบอกมาตั้งนานแล้ว ท่านพูดว่าปีนี้คือปีงูพิษ สิ่งที่ซ่อนจะเปิดเผย คนเบื้องหลังจะพ่นพิษ เพื่อให้เรื่องมันถูกเปิดออกมา ลองคิดแปลกๆ กรุงเทพมีตึกสูงเยอะแยะไปหมด ทำไมเกิดกับตึกนี้ตึกเดียว พิธีกรถามว่า ท่านยมกระซิบไหมว่า ตึกถล่มนี้ คดีนี้จะมีคนผิด นำตัวลงโทษได้ หมอปลายตอบว่า ไม่ได้ค่ะ มีแต่แพะ สิ่งแรกที่ท่านพูดเมื่อวาน เมื่อนานนี้ ใครอนุมัติล่ะ รุ่นไหนล่ะ แค่นี้ปลายก็ไม่กล้าถามต่อแล้ว กลัวมันชัดเจนอยู่แล้ว ในยุคที่ประชาชนเดือดร้อน โดนดึงทุกอย่างออกไปจากการทำมาหากินทั้งหมด แล้วเกิดเหตุแบบนี้ ปลายว่าผู้ใหญ่ควรลงมาจัดการให้ชัดเจนสักที แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะตัดสินใจแก้ปัญหาหรือไม่อย่างไร และยมทูตเตือนภูเขาไฟระเบิด ถ้าเป็นภัยพิบัติ ปลายเคยพูดไว้ว่าเป็นเดือนกรกฎาคม มิถุนายน ไม่เกินสิงหาคม แต่ก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แดนปลาดิบ ปลายพูดมานานแล้ว เดี๋ยวเงียบ มันไม่ปะทุแบบที่ภาพมันเกิด เขาเบาลง มันคือเรื่องของการลดจำนวน การสูญเสียไปแล้ว หรือเปล่า หมายถึงว่าพอมีการเตือนประชากรในพื้นที่ก็อพยพหนี เมื่อไม่ได้จำนวนคนก็ไม่เกิด พอคนย้ายกลับ นี่คือความประมาทถึงเกิดเหตุ อันนี้คล้ายกับคนไม่ต่อประกันรถยนต์ มันคือเคสคล้ายๆกัน ซึ่งญี่ปุ่นมันเป็นปัจจัยหลัก เขาเตรียมอพยพ เตรียมระบบดีมาก ถ้าภูเขาไฟที่นั่นยังไม่เกิด ภูเขาไฟที่อยู่ใต้น้ำที่รอปะทุอาจจะเบาลงหรือแทบจะไม่เกิด แต่จะมาเกิดอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่มาเกิดที่ฟิลิปปินส์เรียบร้อย แล้วมันปะทุสามลูก ครบจำนวนไปอีก ฝั่งหนึ่งของซีกโลกของเรา ซึ่งตรงนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้พื้นผิวของประเทศเรา มันยังไม่เปราะบางขนาดนั้น ในเดือนที่ปลายบอกคือกรกฎาคมกับสิงหาคมมันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะการถ่ายดวงมันไม่ตายตัวหรอกค่ะขนาดดาวยังย้ายได้เลยพิธีกรถามในประเทศไทยที่คนไทยต้องระวังตามที่ท่านยมกระซิบมาเรื่องภูเขาไฟ หมอปลายตอบว่าท่านพูดคำว่าภูเขาไฟที่หลับอยู่จะตื่นซึ่งอยู่ในแถบอีสานท่านตีแผนที่ประเทศไทยรูปขวานมานคดเลยว่าแถบด้ามขวานที่เป็นจังหวัดกอไก่ก็มีอยู่ที่เดียวท่านบอกว่าโค้งตัวซีเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดถ้าเราไปเจาะหรือก่อสร้างรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่มันเร่งปฏิกิริยา พิธีกรว่าปลายด้ามขวานมันเกิดขึ้นแล้วหมอปลายตอบใช่เกิดแล้วสิ่งที่เราต้องระวังคือมุมจังหวัดอีสานตอนบนจังหวัดสอเสือบอใบไม้นอหนูขอบนี้มีรอยเลื่อนที่แยกหรือปริไม่ว่าจะมีลาวาปะทุออกมาปุ้งปุ้งปังปังแต่เป็นรอยปิที่นักธรณีวิทยาควรจะเข้าไปเช็คว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คาดว่าจะเกิดในช่วงสิงหาคมถึงกันยายนถามว่าหนักไหมไม่หนักเพราะคนไม่เยอะคือเขาตื่นมิได้พูดคำว่าประทุภูเขาไฟที่หลับจะตื่นภูเขาไฟที่หลับมันมีอยู่สองแบบแบบแรกคือปริปะทุแบบที่สองคือหลุมยุบซึ่งปลายมองว่าแถบอีสานตอนบนจะมีการที่หลุมยุบหรือมีการปรินิดๆหน่อยๆซึ่งเรารู้แล้วว่าข้างใต้ผิดปกติแต่คนไม่สนใจมันจะเกิดขึ้นในแถบตัวซีอีสานตอนบนวิ่งผ่านอ่าวมาถึงภาคใต้ซึ่งตรงอ่าวช่วงสงกรานต์เจอฝนตกน้ำท่วมไปเรียบร้อยและทางเหนือปลายพูดไว้แล้วว่าน้ำจะท่วมเร็วกว่ากำหนดก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์มาไม่นานเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปลายคิดว่าช่วงเวลามันเลื่อนนิดๆหน่อยๆ พิธีกรถามว่าต่อไปทำยังไงย้ายรกรากหรือแนวภูเขาไฟไม่ได้เยอะขนาดนั้นและมีต้นไม้ป่าภูเขาที่เราไม่สามารถขึ้นไปตั้งรกรากถาวร ปลายไม่ได้ห่วงตรงนั้นเท่านั้นแต่ถ้ามันเกิดมันจะสะเทือนไปถึงจังหวัดอื่น แต่ถ้าถามว่าให้ไปซื้อบ้านที่อื่นไหมปายยังพูดเสมอว่ายึดมั่นในกรุงเทพและการอยู่ที่เดิม ปลายปีนี้น้ำท่วมสามเมตรครึ่ง ปีหกแปดหลังจากนี้มีภัยพิบัติอะไรต้องระวัง หมอปลายตอบว่ายังมองเรื่องน้ำท่วม ท่วมซ้ำที่เดิม แต่ว่านอกกรุงเทพจากที่เคยร่วมสองเมตร มันท่วมเป็น สามถึงสี่ เมตรแล้ว น้ำจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ยังไงก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดี แล้วน้ำทะเลหนุนสูงจะไปไหนล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปลายกลัวณปัจจุบัน ควรระวังช่วงปลายปีที่อัปเดตคือช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายน ให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซาก กรุงเทพไม่หนัก น่าจะระวัง อยุธยา ราชบุรี สุพรรณบุรี แถบนั้นให้ระวัง พิธีกรถาม แผ่นดินไหวในกรุงเทพล่ะ ยังต้องระวังอยู่ไหม หมอปลายตอบว่า มีค่ะ ไม่หนักแล้ว ไม่เท่าที่ผ่านมา แต่สั่นไหว โคมไฟตกแบบนี้ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ